อ่ะสวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เราจะมาเจอกันในวิชา Business English นะครับผมก็คือว่าในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรบ้าง อาจจะมีการปูพื้นในบางส่วนนะครับผมปูพื้นในบางส่วนแล้วบอกเกี่ยวกับโครงสร้างของคะแนน แล้วก็อาจารย์แต่ละท่านที่สอนวิชานี้นะครับผมซึ่งถามว่าอาจารย์แต่ละท่านจะทราบได้ไงคะว่าใครสอนวิชาว่าใครสอนหนูบ้าง เดี๋ยวอาจารย์จะบอกนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันที่ประวัติผู้สอนก่อน ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นอาจารย์เนาะอาจารย์วีรฉัตรเจริญวัยนะครับผม แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อนะ อาจารย์วัชระปัทมานุแล้วก็อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ทัพพีนะครับ ซึ่งอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์ชื่ออาจารย์วีรฉัตรเจริญวัยนะครับ อย่าเรียกผิดนะ อ่ะคราวนี้นะครับผมเรามาดูที่ตัวการวัดประเมินผลนะครับ การวัดประเมินผลนะ คะแนนงานทั้งหมด หกสิบ คะแนนนะครับ แน่นอนว่าถ้าหนูส่งงานครบทำงานตามลักษณะของคะแนนมาดีเนี่ย แน่นอนว่าหนูเสี่ยงต่อการไม่ตก ต่ำมาก แต่ถ้าสมมติว่าหนูทำงานแบบลวกๆมาส่งงานเลทบ้างนะครับ ส่งงานเลทบ้างหรือว่า มีการทำงานที่คะแนนสวนทางกับคะแนนบ้างอันเนี้ยอาจจะคะแนนน้อยลงเผลอๆอาจจะลงไปถึงเลยครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ยิ่งพวกถ้าพวกหนูส่งเลทนะครับ มันก็จะเสียเปรียบพวกหนูนะ คะแนนจิตพิสัยครับ ถามว่าคะแนนจิตพิสัยอาจารย์ดูอะไรบ้างหนึ่งครับ ชิ้นงานครับสองครับ เวลาเรียนครับนะครับผมสามและความร่วมมือในการเรียนครับผม อันนี้คือจิตพิสัยหลักๆนะครับ ที่อาจารย์ดูนะครับ อาจารย์จะอิงตามคะแนนงาน อิงตามคะแนนมาเรียนเข้าเรียนนะครับ แล้วก็อิงตามการความการร่วมมือการร่วมมือในห้องเรียนนะครับ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นการสอบปลายภาคครับ แน่นอนว่าเราสอบแค่ครั้งเดียวคือครั้งสุดท้ายหรือสัปดาห์สุดท้ายนั่นเองนะครับผมในส่วนนี้นะคะแนนสอบปลายภาคจะทั้งหมด สามสิบ คะแนนนะครับผม ก็รวมแล้วทั้งหมดอันนี้จะ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ หนึ่งร้อย คะแนนเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูหลักเกณฑ์การวัดผลนะครับผมแน่นอนว่าตามเกรดทั่วไปตามเกรดปกติเลยครับ เราตัดเป็น แปด เกรดนะครับ ตัด แปด เกรด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า สี่ นะครับผมซึ่งแน่นอนพวกหนูก็รู้กันอยู่แล้ว พวกหนูก็อาจจะทราบดีกันอยู่แล้วว่าคะแนน เท่าไหร่ถึงจะได้เกรดเท่าไหร่นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูตัวบทเรียน ในตัวบทเรียนเราจะใช้หนังสือเล่มนี้ลูกเราจะใช้หนังสือเล่มนี้เนาะพวกหนูก็ได้กันไปแล้ว ในตัวบทเรียนนะครับ ถามว่ามีอะไรบ้าง ถ้าถามว่าในหนังสือเนี่ย อาจจะมีบทกำหนดบทแต่ว่าในส่วนบทเรียนนี้อาจารย์จะทำการบีบเข้ามาแล้วทำการทำการบีบเข้ามาให้พวกหนูเนี่ยได้มีการเรียนรู้ได้มีการเรียนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะทั่วถึงนะครับผมก็คืออาจารย์บีบเข้ามาแล้วก็จะเป็น แปด บทนะครับ บทแรกครับ Telephoning in Business ก็คือการติดต่อหรือการโทรศัพท์ทางธุรกิจนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อทางโทรศัพท์ การเชื่อมประสานงานหรือใด ๆ ก็ตามนะครับ อันที่สองครับ writing at work ก็คือว่าการเขียนอะไรต่างๆ ในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็น memo หรือจะเป็นจดหมายนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกัน อันที่สามครับ business correspondence นะครับผมก็คือว่าเป็นการสนทนาหรือการติดต่อทางธุรกิจ การสนทนาทางธุรกิจนั่นเองนะครับ อันที่สี่ครับ dealing with technology dealing with technology คือการประสานงานผ่านเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นอีเมล ไลน์ หรืออะไรต่างๆ นั่นเองนะฮะ อันที่ห้าครับ making a deal making a deal ก็คือเหมือนการประชุมอะไรครับ อารมณ์คล้ายๆกับการประชุมนะครับ making a deal อันที่หก fixing schedule ครับ fixing schedule ก็คือการจัดตารางคำว่า schedule แน่นอนอยู่แล้ว มันแปลว่าตารางแปลว่าการจัดตารางนะว่า ช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้ ช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้พวกหนูจะต้องทำอะไรนะครับผม อารมณ์เหมือนตารางเรียนหนูและเขาเรียกว่า fixing schedule นะครับ อันที่เจ็ดครับ describing change ครับ describing change ก็คือว่าตลาดหุ้นหรือว่ากราฟนั่นแหละครับผมที่มีทั้ง increase มี release มีอะไรแบบนี้ครับผมมี go up go down อะไรอย่างนี้นะ ก็คือเป็นกราฟเส้นกราฟนั่นเอง อันที่แปดครับ e-commerce and advertising นะครับ ตัว e-commerce and advertising เนี่ยก็จะเหมือนเป็นธุรกิจออนไลน์ แล้วก็การทำโฆษณาต่างๆ นั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะเรียนในครอบคลุมทั้งหมดของวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูสไลด์แรกครับ ตัว telephoning in business นะครับผมตัว telephoning in business นะครับผมก็คือการสนทนาทางโทรศัพท์ และการฝากข้อความทางโทรศัพท์นั่นเองนะฮะคราวนี้เรามาดู the telephone vocabulary นะครับผม vocabulary คำนี้นะครับผมจะแปลว่าคำศัพท์นะครับ ก็คือว่าเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับโทรศัพท์นั่นเองนะคะที่พวกหนูทราบพวกหนูทราบกันดีอ่ะคราวนี้เราเปิดหนังสือนะครับ เราเปิดหนังสือไปที่หน้า เปิดหนังสือไป เปิดหนังสือไปที่หน้า หน้าหนึ่งหน้าสองเลยครับพวกหนูเปิดหนังสือไปที่หน้าสองเลยครับ หนูเห็นตัวแบบฝึกหัดที่เป็นหน้าหนึ่งข้อหนึ่งไหมครับ ที่เขียนว่า fill in the blank with the telephone vocabulary in the box นะฮะ ก็คือว่าให้เติมคำลงในช่องว่าง แต่อย่าเพิ่งเติม คราวนี้เรามาดูความหมายของคำแต่ละคำก่อนนะครับ ความหมายของคำแต่ละคำนะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งครับ dial tone dial tone คือเสียงเรียกเข้านั่นเองนะฮะ dial tone คือเสียงเรียกเข้านะครับ answering answering answer ตัวถ้าเขียนว่า answer เฉยๆจะแปลว่าตอบลูก แต่ถ้าเกิดว่าเป็น answering เนี่ยแปลว่าการตอบกลับนั่นเองนะครับผม การตอบกลับนะ ring back ครับ ring back คือการโทรกลับครับนะครับ ring back ring ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าแหวนนะลูกนะ ring จริงๆแล้วใช่พวกหนูอาจจะมองว่าแปลว่าแหวนแต่คำว่า ring ตัวนี้มันมาจากเสียงโทรศัพท์ถูกปะล่ะลูก ring ring อันนี้เขาก็เลยเอามาใช้ ring back นั่นเองนะ call display ลูก call display คือหมายเลขผู้โทรนะครับหมายเลขผู้โทรไม่ใช่รูปเบอร์ไม่ใช่รูปอ่ารูปของคนโทรนะแต่เป็น call display ก็คือ การคือบัตรโทรศัพท์ สมัยก่อนในช่วงยุค พี ซี รู้จัก พี ซี ที ไหมทันปะ
ยุค
ตู้อะครับผมที่มีตู้โทรศัพท์อะเขาจะใช้บัตรเติม เติมเงินมาแล้วใช้บัตรสอดเข้าไป นะครับ อีกอันหนึงก็ mobile cell phone โทรศัพท์มือถือคำว่า mobile cell phone เราสามารถใช้ได้สองคำนะ mobile กับเซลล์เนี่ย เราใช้สามารถใช้คำว่า cell phone
ก็ได้หรือสามารถ mobile phone ก็ได้นะครับผมสามารถใช้
ได้สองคำนะ dial dial แปลว่ากดโทรศัพท์ลูก dial แปลว่ากดโทรศัพท์นะครับคำนี้เป็น verb นะครับ cordless cordless แปลว่าไร้สาย cordless แปลว่าไร้สายในไร้สายของความหมายนี้อาจจะหมายถึงว่า สัญญาณไร้สายเช่นบลูทูธหรือเปล่า หรือว่าไร้สายหมายถึง Wi-Fi หรือเปล่าครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเนื้อหากัน Busy signal ครับ busy signal แปลว่าสายไม่ว่างนั่นเอง สายไม่ว่างนะครับ ถ้าสมมติว่าเวลาหนูโทรศัพท์อย่างเงี้ย แล้วคราวนี้มันจะขึ้นคำว่า busy ก็คือว่าสายไม่ว่างนั่นเอง เป็นการกดทิ้งนะครับ เป็นการกดทิ้ง อ่ะต่อ คราวนี้เรามาดูนะครับผม เรามาดูตัวแบบฝึกหัดนะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ อาจารย์จะให้พวกหนูลองทำก่อนนะครับผมอาจารย์จะให้พวกหนูลองทำนะ พอลองทำเสร็จแล้วส่งมาใน Google Classroom นะครับ ส่งมาใน Google Classroom นะครับผม อ่ะ คราวนี้เรามาดูต่อในตัว Communication Focus ครับ ในตัว Communication หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วหนูต้องส่งหน้าสองให้อาจารย์นะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูปส่งมาหน้าสองให้อาจารย์นะครับ Commu อ่ะในส่วนของ Communication Focus นะครับผม ก็คืออะไร Communication Focus ก็หมายถึงว่าเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์นั่นเองนะครับผมเพราะเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรลูก เรากำลังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ โทรศัพท์อยู่นั่นเองนะครับผม อ่ะ คราวนี้เรามาดู อันแรกลูก Communication Focus อันแรกเลยนะครับผมเป็น answering the phone answering the phone ก็คือการตอบกลับนั่นแหละลูกนะครับผมการตอบกลับอะไรอย่างที่พวกหนูรู้อย่างที่พวกหนูรู้กันดีนะครับผม answering แปลว่าการตอบกลับนะฮะ answering the phone ก็คือการตอบกลับทางโทรศัพท์นั่นเอง คราวนี้เผอิญว่ามันมีคำว่า informal มาเห็นคำว่า informal ไหมลูก informal ตัวนี้หมายถึงว่าไม่เป็นทางการ นะครับ informal ตัวนี้หมายถึงไม่เป็นทางการนะครับผม ฉะนั้นถ้าสมมติว่าบางคนบอกว่า อ่า คำว่า hello เนี่ยมันสามารถใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์ก็จริง แต่ถ้าพูดเป็นภาษาไทย นะครับผมเราจะพูดว่า สวัสดี อันนี้คือพูดแบบไม่เป็นทางการ แต่ถ้าสมมติว่าพูดแบบทางการก็คือว่ามีหางเสียง กำลังพูดสายกับใครครับนู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้แค่เป็นทางการ คราวนี้เรามาดูที่เป็นทางการ เราดูที่ไม่เป็นทางการก่อน hello นะครับ อีกอันหนึ่ง Doctor Wong's office Doctor Wong's office ก็คือว่า ออฟฟิศของ Doctor Wong ค่ะ ก็คือว่าอันเนี้ยเป็นทางการนะ Good morning Di info อันนี้ก็เป็นทางการนะครับ How can I help you ก็เป็นทางการไอ้คำว่า how can I help you สังเกตนะครับว่าจะพูดอยู่ในสถานการณ์ที่ call center พูดกับเรา มีอะไรให้ช่วยไหมคะ มีข้อมูลด้านไหนให้ช่วยเหลือไหมคะนู่นนี่นั่นนะครับ How can I help you นะฮะอ่ะต่อ คราวนี้เรามาตรงตรง introducing นะครับผม introducing yourself นะครับผมก็คือเป็นการแนะนำตัวพวกเราเองตัวตัวพวกคุณเองนี่แหละนะครับผม Hey Jack is is Angie calling informal นะครับ ประโยคนี้จะเป็นแบบ Jack ตอนนี้ Angie กำลังพูดอยู่นะนะครับผม informal อีกอันหนึ่งลูก Hello this is Angela Bao calling อันนี้คือทางการนะคะคำว่า
คำว่า hello this Angela Bao calling นะครับ อย่างที่พวกหนูทราบกันดีเนาะว่ามันแปลว่าสวัสดีนี่คืออ่าฉันคือ Angela Bao calling พูดอยู่ จริงๆแล้วอันเนี้ยมันคือทางการนะ แต่แค่ว่าบางคนบอกว่าอาจารย์คะในคำว่า hello เนี่ยมันก็ไม่ได้ทางการอย่างที่อาจารย์อธิบายไม่ใช่หรอคะคำว่า hello สามารถทักทายได้ในหลาย ๆ โอกาสเลย แต่ว่า hello เนี่ยเขามักจะพูดกับคนที่สนิทนะ แต่ว่าอย่างบางทีคืออย่างบางคนคืออ่ะเป็น short answer ไปเลยก็คือ hello นะคะคือก็คือสวัสดีก็คือแต่ว่าต้องรู้จักกันนะแต่หนูลองคิดความเป็นไปได้ คนที่จะโทรเข้ามาหาหนูเขาต้องรู้จักหนูถูกไหมลูกเราสามารถใช้คำว่า hello ก็ได้นะคะต่อไปลูก hello this is จุดๆ from จุดๆก็คือ hello this is เป็นชื่อเราก็ได้ from อะไร from จากสถานที่ Bangkok from Chicago from Florida from San Francisco from London อะไรก็ว่ากันไปเนาะต่อไปเป็น hello my name จุดๆ calling from ก็คือ hello อันนี้เราพูดถึงตัวเราโทรไปหาเขาว่า สวัสดี hello my name is วีรชัด calling from Bangkok นะคะ ก็คือว่าฉันโทรมาจากกรุงเทพนะนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อ เรามาดูต่อที่ asking to speak someone ก็คือว่าถามหรือพูดนะคะ ถึงบางคน Is Peter in Is Peter in ตัวนี้มัน informal ลูกไม่เป็นทางการก็คือว่า Peter อยู่นั่นหรือเปล่านะคะ Is Jason there please นะคะก็คือว่ามีเจสันไหมนะคะ อันนี้ก็ informal เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้มัน formal เราอยากให้มัน formal อย่างเราใช้ modal verb ลูก will would shall should can could may might must ซึ่งมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งอ่ะอันแรกลูก I would like to speak to Paula please I would like would like แปลว่าต้องการค่ะ I would like to speak to Paula please ก็คือว่าฉันต้องการพูดกับ Paula นะคะ ต่อไปลูก May I speak with Mister Pong please นะคะ May I speak with Mister Pong นะคะ ก็คือว่าอ่ารบฉันรบกวนพูดกับมิสเตอร์ปองหน่อยค่ะ Could I have the marketing department please ก็คือว่าฉันต้องการที่อ่าฉันขอสาย marketing department หน่อยแผนกการตลาดนะคะ Would the manager be in available นะคะ Would the manager be in เอา be in ก่อน Would the manager be in นะคะแปลว่าผู้จัดการอยู่ไหมนะคะแต่อีกคำถามหนึ่งคือ Would the manager available นะคะก็แปลว่าผู้จัดการว่างหรือเปล่านะคะถามว่า เอ้า แล้วมันดูสุภาพตรงไหนคะอาจารย์เนี่ยผู้จัดการอยู่ไหม หนูดูที่คำว่า would ค่ะคำว่า would ตัวนี้นะลูกนะเป็น modal verb ที่ทำให้ประโยคดูสุภาพขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะลูกนะต่อไป connecting someone ในส่วนของ connecting someone นะลูกนะเป็นการพูดถึงหรือเชื่อมต่อหรือว่าพูดถึงคนบางคนนั่นเองอ่ะคำว่า just a second คือเหมือนคล้ายๆว่า connecting someone เนี่ยจะพูดถึงอารมณ์เหมือนว่าหนูโทรไปหาเขาแล้วเขาก็จะบอกว่าโปรดรอสายสักครู่หรือใดๆก็ตาม มีอะไรบ้าง Just a second I will get him her นะคะ Just a second แปลว่าฉันต้องการที่จะรับโทรศัพท์หรือฉันต้องการที่จะคุยกับบางคนนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า just a second I will get him her ขอโทษที just a second I will get him her เนี่ยมันแปลว่าโปรดรอสักครู่เดี๋ยวฉันจะไปเรียกเขามาให้นะคะเดี๋ยวฉันจะพาเขามานะคะ Hang on the second hang on one the second ก็คือว่าถือสายรอสักครู่นะคะถือสายแป๊บหนึ่ง one moment please one moment please ก็คือว่าช่วงเวลาหนึ่งเอาขอขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ Please hold and I will put you through to his office ก็คือว่าโปรดถือสายรอสักครู่และอ่าฉันและฉันจะทำการบอกเขาให้ถ้าเขากลับมาที่ออฟฟิศหรือใด ๆ ก็ตามนะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อ making special request dealing with difficulty นะคะก็คือทำการตอบรับนะคะทำการตอบรับนะคะในสถานการณ์ที่ดูยากเย็นมากนะคะ อันแรกลูก I'm sorry could you please repeat that ก็คือว่าฉันขอโทษนะรบกวนคุณเนี่ยพูดอีกหนึ่งรอบนะคะ Could you speak up a little please It's noisy here Speak up ตัวนี้นะลูกนะมันไม่ได้แปลว่าอย่างอื่นเลยมันแปลว่ารบกวนพูดเสียงดังกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ Could you speak up a little อ่า speak up a little please นะคะพูดเสียงดังอีกนิดนึงเพราะว่า it's noisy here ตรงนั้นตรงนั้นวุ่นวายหรอหรือตรงนั้นเป็นยังไงหรอทำไมถึงต้องกระซิบนะคะ It's noisy here นะคะ Can you speak a little slower ก็รบอ่ารบกวนพูดให้มันช้าลงนะคะ Speak a little slower My English is not very good นะคะ My English isn't very good ก็คือว่าภาษา skill ภาษาอังกฤษของฉันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ อะไรไม่ได้ดีมากนะคะ ต่อลูก Can you call me back นะก็รบกวนรบกวนโทรกลับมาได้ไหม I think we had bad connection ก็คือว่าตอนนี้สัญญาณมันไม่ค่อยดีเลย หนูลองสังเกตนะลูกนะ อันนี้คือการที่เราพูดให้รู้สึกว่า เราน่าเห็นใจนะคะ เราพูดให้ดูรู้สึกน่าสนน่าเห็นใจว่ารอแป๊บนึงนะคะรอสักครู่อุ้ยตรงนี้มันไม่ดีเลย ตรงนั้นมันไม่ดีเลยดิฉันต้องขอโทษจริง ๆ นะคะ อันนี้คือการ making special request dealing with difficult นะคะ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั่นเอง ต่อลูก finishing conversation แน่นอนค่ะ finishing conversation ถ้าหนูได้ ถ้าหนูทำอะไรเรียบร้อยแล้วหนูจะพูด thank you bye see you again see you soon speak to you soon อะไรก็ว่าไป คราวนี้เขามีตัวอย่างประโยค Thanks for calling bye for now ก็คือขอบขอบคุณนะที่โทรมานะคะ ลาก่อนนะคะ ตอนนี้ I have to let you go now ก็คือ โอเค เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ I'm afraid that my other line นะคะ ก็คือฉันกลัวว่าตอนนี้อ่าจะมีสายอื่นของฉันด้วยนะคะ I will talk you again ก็คือไอ้คำว่า I'm afraid that my other line เนี่ย มันหมายความว่าอ่าเฮ้ยสายซ้อนอะนะคะ I will talk you again soon นะคะคำนี้ประโยคนี้จะใช้กันบ่อยมาก I will talk you again ก็คือว่าเดี๋ยวฉันจะมาคุย เดี๋ยวฉันจะมาคุยต่อนะนะคะผม ต่อนะ I have another call coming through I would better run นะครับผมก็แปลว่าเอ่อฉันเนี่ยจะต้องฉันจะต้องโทรไปที่สายอื่นก่อนนะคะนะ I would better run ก็คือฉันก็จะแบบไอ้นี่กว่านี้เนาะ Sorry I won't keep you any longer ฉันไม่สามารถที่จะคุยกับคุณได้นานนะ Speak to you soon ก็คือว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้นะคะผมในส่วนของ communication focus two leaving and taking a message มีอะไรบ้าง มี saying someone is not available saying someone is not available ก็นั่นแหละครับ ก็เหมือนคนที่เขาเรียกว่าอ่าสายไม่ว่างนะเราเราต้องฝากข้อความไว้นะครับผมในกรณีนะครับผม saying someone is not available นะครับผมก็บอกว่า away for the week นะคะ หรือ won't be back until Monday นะครับผมหรือว่า I'm afraid uh, he she held up คำว่า held up คือคำว่า hold up นะครับผมที่แปลว่าอ่าเกรงว่าจะไม่ว่างหรือใด ๆ ก็ตามเนาะ I am sorry on another line ก็คือว่าฉันขอโทษนะตอนนี้เขากำลังติดสายอื่นอยู่ will you hold will you hold แปลว่าคุณจะรอไหมนะคะ Sorry there no answer หรือ no reply there no answer there no reply แปลว่ามันไม่มีสัญญาณตอบกลับนะคะไม่มีสัญญาณตอบกลับ อ่ะคราวนี้เรามาดู taking a message for someone ก็คือเป็นการฝากข้อความแล้ว Sam not in who who this นะ who this หมายถึงว่านี่คือใครนะคะเดี๋ยวฉันจะบอกประมาณว่าฉันจะบอกให้โทรกลับ I'm sorry นะคะจุด not here at the moment นะคะจะบอก I'm sorry my boss not here at the moment ก็ได้ว่าตอนนี้บอสไม่อยู่นะคะประมาณนี้นะ Can I ask who calling Can I ask who calling ว่าฉันขออนุญาตถามได้ไหมอ่ะว่าว่าคุณคือใครนะคะ หรือจะบอก he busy right now can you call again later ก็คือว่าเขาบอกว่าอะไรลูก บอกว่าเขาไม่ว่างนะ ตอนนี้หล่อนเขาตอนนี้เขาไม่ว่าง คุณต้องโทรกลับมาอีกครั้งได้ไหมล่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการฝากข้อความว่าใครโทรมานะคะ ประมาณนี้ ต่อไปลูกบอกว่า leaving a message with someone leaving a message with someone ก็เหมือนกันลูกนะคะ เป็นการ ฝากข้อความเหมือนกันนะก็บอกว่าอันนี้คือประโยค yes can you tell him ไอ้คำว่า can you tell him เนี่ยถ้าสมมติว่าอีกคนเนี่ยไม่สามารถมารับสายได้แล้วเขาจะต้องมีอ่าข้อความฝากบอกคนที่รับสายอยู่เนี่ยเขาจะบอก can you tell him about something about อะไรสักอย่างหนึ่งนะส่วนใหญ่เขาจะพูดกันแบบนี้นะคะ can you tell him หรือ could you ask her ก็คือว่าหล่อนไปถามเขาทีนะนะคะหรือหล่อนไปบอกเขาทีนะคะ can you tell him เขาจะใช้อีประโยคสองประโยคแรกนะคะเป็นส่วนใหญ่ หรือเขาจะบอกว่า thanks my number is จุดๆแล้วต่อสาย สองหนึ่งแปดอ่า two one eight นะคะก็เหมือนประมาณว่าบอกเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วเขาโทรกลับมานั่นเองนะคราวนี้บอก confirming confirming information ก็คือว่าเป็นการยืนยันข้อมูลนั่นเอง เป็นการยืนยันข้อมูลที่นี่เช่นโอเค I have go it down let me repeat that just make sure ก็คือว่าแน่นอนใช่ไหมหรือแน่ใจใช่ไหมนะคะ Did you say fifteen or fifty ก็คือว่าเหมือนว่าเป็นการถามอีกรอบว่าสรุปแล้วจะเอา สิบห้า หรือ ห้าสิบ นะคะ ก็คือ fifteen or fifty นั่นเอง นั่นเองนะ อ่ะ ต่อคราวนี้เรามาดู quote speech แล้วก็ reported speech นะคะ ในส่วนของ quote speech นะลูก quote speech คือประโยคที่เป็นประโยคตรงๆเลย หรือจะเรียกว่า direct speech กับอีกประโยคนึงคือ reported speech อ่ะ เรามาดูคำว่า direct speech หนูจะสามารถเห็นได้ในข้อสอบหรือเห็นได้ในหนังสือเลยลูกเกี่ยวกับบท conversation ว่า don't say that จุด Emma say จุดๆนะคะอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าประโยคที่เป็น direct speech นะคะ ประโยคที่เหมือนคล้ายๆว่าเราไปพูดคำเราไปพูดคำพูดเขามาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นเหมือนประมาณว่าเอ่อหรือไม่ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าประโยคที่เป็นทางตรงหรือคล้ายกับบทสนทนาที่คุยกันสองคนนั่นแหละลูก หรือบทสนทนาที่หนังสือเนี่ยนำเอามาแต่งเช่น A B A A B ถ้าหนูนึกออกนะ A พูดอย่างนี้ B พูดอย่างนี้ C พูดอย่างนี้เหมือนเป็นการ conversation ของของคนเหล่านั้นอะเขามาพูดกันเลยมาพิมพ์เลยนะคะ ต่อไปลูกอีกอันหนึ่งนะคะ reported speech reported speech เขาบอกว่าอะไร the idea of a single word ก็คือว่าเหมือนเป็นการที่พูดเนี่ยนะคะถ้าคำศัพท์มีคำศัพท์ที่ว่า not all the of exact word are used นะคะ pronoun ไม่ใช่ pronoun คือหลัง and verb formation ก็คือว่า verb บางตัวอาจจะมีการ we do not use quotation is a must in reported speech นะคะก็คือว่าในโครงสร้างประโยคจะต้องมีคำว่า that นะคะในโครงสร้างประโยคจะต้องมีคำว่า that หรือที่เขาเขาจะเรียกว่า indirect speech เช่นสมมติว่าอาจารย์พูดว่าอาจารย์ได้พูดลอยๆอาจารย์พูดมาว่า I'm hungry แล้วพวกหนูเนี่ยได้ยินที่อาจารย์พูดว่า I'm hungry พวกหนูไปพูดกับเพื่อนคนอื่นต่อว่า เธอเธอเธออาจารย์บอกว่า hungry He said that about Harry ก็คือว่าเขาพูดว่าเขาหิวนะ ก็เหมือนอารมณ์เหมือนว่าหนูไปฟังคนอื่นเขาพูดมาแล้วหนูก็เอาไปนินทากับเพื่อนอีกคนหนึ่งอันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่า indirect speech หรือ reported speech นั่นเองนะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อ ในส่วนของ common ลูก common reporting verb ส่วนใหญ่เขาจะใช้ say tell ask นะคะ say tell ask ก็คือ say เนี่ยคือการพูด tell ก็คือการพูด ask คือการถามนั่นเองนะครับผมเป็นกริยาที่ใช้ใน reported speech เป็นหลักนะครับก็การที่บุคอ่าแล้วก็การที่บุคคลที่สามและตัวเราเนี่ย ไปคุยกับอีกคน แล้วก็ให้บุคคลที่สามเนี่ยไปพูดให้พูดกับเราแบบนั้น อารมณ์เหมือนประมาณว่า ที่อาจารย์พูดแบบว่าอาจารย์พูดกับหนูว่า อาจารย์หิว หนูไปพูดกับเพื่อนหนูอีกว่า มึงอ่าบอกแกแกแก อาจารย์บอกว่าอาจารย์หิว เนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็เหมือนประมาณว่า say that นะคะใช้ต้องต้องมีคำว่า that นะคะเขาต้องมีคำว่า that อย่างเช่นอะไร Don say that he need help ก็คือว่าดอนพูดว่าเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ Don told me that he need help ก็คือว่าดอนเนี่ยพูดกับฉันนะ ว่า เขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ Sam asked นะครับ Sam ถามนะครับผม Sam asked if I knew his number Sam ถามฉันถ้าฉันอ่ารู้เกี่ยวกับเบอร์ของเขานะคะ Say is followed by noun clause and uh, as in นะคะ ก็คือว่าเหมือนคล้ายๆคำว่า say เนี่ยจะตามด้วยเป็น noun clause นะคะ ก็คือต้องตามด้วย that นะคะ The, uh, tell need to be followed by an object pronoun or a noun and then by a noun clause as in นะคะก็คำว่า tell เนี่ยจะต้องตามด้วยพวกอ่าสรรพนามต่างๆนะคะ หรือจะเป็นคำ noun clause ก็ได้ นะคะคำว่า ask ล่ะ ask is used report question as in ก็คือคำว่า ask เนี่ยใช้กับอะไร ใช้กับคำถาม ใช้กับการถามนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าอาจารย์ถามหนูว่า หนูส่งงานหรือยัง นะคะ อันนี้พูดเป็นภาษาไทย หนูส่งงานหรือยัง คราวนี้หนู คราวอาจารย์ก็จะพูดว่า อาจารย์ก็จะ แล้วหนูก็ไปพูดกับอาจารย์ว่า the teacher asked me you send homework I send homework นะคะ I send homework ก็คือว่า อาจารย์ถามฉันนะว่าฉันส่งงานหรือยังนะคะ ก็จะเป็นประมาณ อ่ะ คราวนี้เรามาดูต่อ Question are also reported by want to know, wonder and inquire inquire นะคะ Quoted Sam say to me ก็คือไอ้วงเล็บคำว่าวงเล็บเพราะว่า to me จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ หรือใช้คำว่า that ก็ได้นะคะ อ่าในส่วนนี้มันจะเป็นส่วนของคำถามลูก Are you married Are you married แปลว่า คุณแต่งงานหรือยัง แต่เผอิญว่าสมมติว่าอาจารย์ถามหนูว่า Are you married หนูก็ไปคุยกับเพื่อนหนูว่า Teacher say to me Are you married นะคะ ก็เหมือนว่า แกแกแกเมื่อกี้อาจารย์อะคุยกับฉัน ว่าแต่งงานหรือยัง อะไรประมาณนี้นะคะ หรืออีกอันหนึ่งคือ Sam want to know if I was married ก็คือแซมเนี่ยอาจจะต้องการรู้ว่าถ้าฉันแต่งงาน หรือ Sam wonder if I was married ก็คือแซมรู้สึกประหลาดใจถ้าสมมติฉันแต่งงาน Sam inquire whether I was married ก็คือแซมบอกว่า ฉันแต่งงานหรือยังเหมือนประหลาดใจอะค่ะ ก็คือว่าเหมือนแบบ are you married คุณแต่งงานแล้วใช่ไหมนะคะ ก็คือว่าเป็นคำถามที่ต้องการแบบว่าเป็นคำถามที่ดูไขข้อข้องใจนะคะ เราจะใช้คำว่า say to me say วงเล็บ to me นั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูงาน ในส่วนของงานลูก ให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้าสองข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าสิบข้อหนึ่งให้นักศึกษานะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าหนังสือเรียนหน้าสิบแปดนะคะสามหน้านี้นะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปมาส่งนะ ถ่ายรูปลงใน Google Classroom ของตัวเอง ถ่ายรูปลงใน Google Classroom ห้องหนูนะ แล้วก็เอามาส่งอาจารย์ ส่งส่งในไหน ส่งใน Google Classroom แหละค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเช็ค อาจารย์จะเช็คให้นะคะ สามงานนี้สามหน้านี้คือสิบคะแนนนะคะ ใครมีอะไรไม่เข้าใจสามารถทักมาถามได้ใน ไลน์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็อาจารย์ก็พอแค่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย